กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้จัดทำโครงการขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้านสู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูง เพื่อปรับโครงสร้างการผลิตในภาคการเกษตรในระดับพื้นที่ โดยส่งเสริมเกษตรกรและสถาบันเกษตรกรในพื้นที่ สามารถวิเคราะห์ศักยภาพและโอกาสวางแผนการผลิตที่เชื่อมโยงกับความต้องการของตลาด มีตลาดรองรับที่ชัดเจน โดยจัดทำแผนธุรกิจเกษตรและสินค้า ในการเข้าถึงแหล่งเงินทุนจากสถาบันการเงิน ตลอดจนเข้าถึงนวัตกรรมและเทคโนโลยีที่จำเป็น การทำเกษตรที่ได้มาตรฐานเพื่อยกระดับการผลิตของตนเอง มีการสร้างกลไกการบริหารงาน และการมีส่วนร่วมตั้งแต่ในระดับพื้นที่ ส่วนกลางในการขับเคลื่อน และพัฒนาภาคการเกษตร ให้บรรลุเป้าหมายตามเจตนารมณ์ของยุทธศาสตร์ชาติต่อไป ซึ่งวัตถุประสงค์ของโครงการประกอบด้วย 1. เพื่อทบทวนและขับเคลื่อนแผนพัฒนาการเกษตรระดับหมู่บ้าน รวมทั้งจัดทำแผนโครงการด้านการเกษตรที่มีความเชื่อมโยงกับแผนชุมชน ซึ่งได้มาจากปัญหาและความต้องการของประชาชน ที่ผ่านกระบวนการมีส่วนร่วมของประชาชนและภาคีต่างๆในพื้นที่ เพื่อยกระดับการผลิตสินค้าเกษตรระดับหมู่บ้านให้มีมูลค่าเพิ่มขึ้น 2. เพื่อสร้างเสริมให้อาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน สามารถเป็นกลไกหลักในการขับเคลื่อนภาคการเกษตรระดับหมู่บ้านได้อย่างมีประสิทธิภาพ 3. เพื่อบูรณาการทำงานด้านการเกษตรทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาสังคมให้เกิดขึ้นเป็นรูปธรรมในระดับหมู่บ้าน ซึ่งอำเภอพิชัย โดยสำนักงานเกษตรอำเภอพิชัย กรมส่งเสริมการเกษตร กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ได้จัดประชุมคณะกรรมการขับเคลื่อนงานด้านการเกษตรระดับอำเภอในวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2566 เพื่อพิจารณาคัดเลือกหมู่บ้านเป้าหมาย การจัดทำแผนพัฒนาหมู่บ้านด้านการเกษตร อาสาสมัครเกษตร และสินค้าเกษตรมูลค่าสูง ภายใต้โครงการเกษตรระดับหมู่บ้านสู่การพัฒนาสินค้าเกษตรมูลค่าสูง ประจำปีงบประมาณ 2566 โดยผลการคัดเลือกหมู่บ้านพื้นที่เป้าหมาย คือกลุ่มวิสาหกิจชุมชนกลุ่มเกษตรอินทรีย์พัฒนาชุมชน โดยสถานที่ตั้งกลุ่มคือหมู่ที่ 5 ตำบลบ้านโคน อำเภอพิชัย จังหวัดอุตรดิตถ์ ซึ่งชนิดสินค้าที่ได้รับการคัดเลือกคือข้าว และเพื่อให้การขับเคลื่อนภาคการเกษตรระดับหมู่บ้านเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ และมีความยั่งยืน จึงใช้กลไกอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้านทำงานในพื้นที่ของตนเอง ร่วมกับคณะกรรมการหมู่บ้าน กลุ่มวิสาหกิจชุมชน กลุ่มเกษตรอินทรีย์พัฒนาชุมชน มีการผลิตอย่างต่อเนื่อง ทำให้มีผลผลิตจำหน่ายตลอดทั้งปี สามารถสร้างงาน สร้างรายได้ สร้างอาชีพให้แก่เกษตรกรในพื้นที่ เพื่อให้สมาชิกมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น หลังจากการดำเนินการวิเคราะห์ศักยภาพในด้านต่างๆ แล้ว กลุ่มวิสาหกิจชุมชนกลุ่มเกษตรอินทรีย์พัฒนาชุมชน มีความเหมาะสมที่จะได้รับการพัฒนา จากการเข้าร่วมโครงการขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้าน สู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูงต่อไป